ส่วนนี้คือ station รถไม่เอาไม่เอาอะไรล่ะ นี่2 ชั่วโมง เพื่อนก็กำลังจะมาแล้วนะคะ เล่นละเล่นเล่น เดี๋ยวเพื่อนหน่อยมีต้องดีใจแน่เลยอะมีเพื่อนมาเล่นด้วยอะโอ้โห สวัสดีค่ะ Welcome to Rungpfamily Channel นะคะ วันนี้คือมาเย็นมากๆ แล้วดูสภาพแม่คือยมสุดนะ นี่กำลังจะเตรียมบ้านนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนน้องมิมิจะมาเล่นที่บ้าน เดี๋ยวเราก็จะจัดมุมให้ดูคร่าวๆเนาะอันนี้มันแบบเหมือนเป็นการแบบแอบรีวิวบ้านเลยอะ
Wow.
จริงๆเราบอกว่าถ้าครบ10,000 follower เราถึงจะรีวิวบ้านใช่ปะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรละกัน เป็นเขาเรียกว่าโอกาสพิเศษเพื่อนมาบ้านนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูละกันนะว่าเราจะเอาโซนไหนนะคะ ที่รับแขกบ้างค่ะ ไปหน่วยโซนแรกโซนนี้
เริ่มเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเอาเขาก็ได้ไปเร็วเอาเขาก็ได้ไปเร็วไปจัดบ้าน
ใจโต
อันดับแรกก็เริ่มจาก
ลบลบลบเข้าไปเข้าไปถอยไปถอยไป
ป้าป้ายกของเข้ามา อันนี้เอามาจากออฟฟิศนะคะ พวกโต๊ะอะไรเงี้ย จะมาให้เพื่อนนั่ง
พี่ดาวช่วยผมยก
อ่ะพี่ดาวเอ้ยมิมิไปไหน มิมิก็ สนตามภาษา ตามภาษา นี่
อ้าวหมาเป็นไรไหมไม่เป็นไรเฮ้ยเป็น
อ่ะ เป็นอะไร
มาเป็น
หมาถอยหมาถอย เนี่ย ตัวที่ต้องเอาไปเก็บก็คือ2ตัวนี้เดี๋ยวไปเก็บไว้บ้านยายนะ แล้วก็นี่ค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กี่ถอย
มิมิเธอจะเอาใส่เหรอ แล้วเมื่อเช้าให้ใส่ไม่ใส่นางหมา นี่ป๊าป๊าก็จะยกของไปวางไว้ที่หน้าโซฟา เกี่ยวไปป๊าป๊าไม่นั่งไม่เอาออกจิโกออกไปแล้วจิโกออกไป อ่ะขอปิดประตูบ้านก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเด็กออก อ่ะเก้าอี้นะคะ ปั๊บปั๊บปั๊บวางเดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้ข้างนอก อันนี้อันนึงมันเป็นสระน้ำใช่ไหม
ใช่สองอันนี้ไว้ข้างนอก
แล้วก็อันนี้เป็นที่กระโดดมา อันนี้เอาวางให้เรียบร้อยวางให้เรียบร้อย
ก็ต้องเอานี้ออกก่อน
นี่วางให้เรียบร้อยก่อนไหนแบบ เราจะได้ถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูว่า เฮ้ยมันวางเรียงอย่างนี้อ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข็นที่คนนี้ออกก่อน
โอเค เราต้องเอาบ้านบอลออกก่อนนะ ไป รั่วหรือว่าปิดไม่แน่น
เออไม่รู้
เหมือนปิดไม่แน่นหรือเปล่า หรือไม่ก็รั่วเล็บไอ้จิกกี้นี่แหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวสูบใหม่เดี๋ยวสูบใหม่
ไว้ตรงไหน
ไปไว้ตรงอ้าวลงรถก็ได้
ไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าบอกไว้ตรงนี้ก่อน บอกแล้วว่าให้เลื่อนรถ แล้วคืนนี้รถก็จอดหน้าบ้านไปเลย
โอเค
อ่ะไป
ตรงนี้ก่อน
โอเค วาง ชุบ เดี๋ยวเราต้องไปเอาพวกไอ้แคร่ข้างบนน่ะลงมาด้วยนะป๊าป๊า นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะเอาไปกระโดดตรงลงรถกันนะ เอ๊ะมันมีผลต่อการกระโดดไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เพราะว่าข้างในตึง โอเค แอบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เด็กมาทั้งหมด 9 คน ก็เดี๋ยวดูเขาเล่นกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ นั่งสังสรรค์นะคะ นั่งสังสรรค์จริงๆแล้วก็จะมี2โซนก็จะมีโต๊ะนี้โซนหนึ่งแล้วก็โต๊ะใหญ่กินข้าวอีกโซนหนึ่งนะทุกคน โต๊ะใหญ่กินข้าวก็ ก็นั่นแหละ จะได้6ที่นั่งอ่ะตรงนี้ก็ได้อีก2ก็ได้อยู่นะแบบรองรับได้หลายคน เดี๋ยวเรียงเก้าอี้ก่อน เดี๋ยวเรียงเก้าอี้ก่อน นี่ มาแล้ว เฮ้ยนี่น่ารักมากเลย ซื้อมาไม่เคยเล่นเลยค่ะ ดีใจมากที่เพื่อนมาเพราะว่าจะได้มาใช้พวกเนี้ย แล้วก็เนี้ยที่มันคุ้มๆหน่อย อันนี้ก็คือเล่นน้ำอยากเล่นอะไรก็คือเล่นได้เลยนะจ๊ะ สไลเดอร์เอ่ยอะไรเอ่ย คือซื้อมาไม่เคยได้ใช้เลย ก็ นี่แหละทุกคนคุ้มๆนะคะ มาเล่นกันเดี๋ยวจะให้พี่ดาวเปิดน้ำใส่ในนี้ไว้ให้นะคะ ดู ป่ะ พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมาทำความสะอาดสระให้ตอนเช้า ก็จะได้แบบไม่มีใบไม้อะไรพวกนี้นะคะ <laughs> มีห่วงยางอยู่หนึ่งอัน <laughs> มีมินิกอล์ฟแต่ไม่น่ามีใครเล่นเพราะว่ามันไม่ใช่วัยอันนั้นเป็นของป๊าป๊าเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะป๊า อันนี้ก็โซนนี้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ปีนป่ายเนาะพร้อมกับ อะไรอะ ทำกับข้าว cooking ของเขาอะแล้วก็จะอีกอันหนึ่งที่เด็กน่าจะเล่นเยอะก็จะเป็นห้องเนี้ยเดี๋ยวห้องเนี้ยต้องมาจัดอีกทีนึง ห้องนี้ก็จริงๆก็ตามมีตามเกิดเนาะ เนี่ยของเล่นหรืออะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากเล่นอะไรก็เล่นเลย เดี๋ยวไปเอาที่เป็นเหมือนแบบแคร่ที่นั่งเล่นขายของอะลงมาด้วย
โตปะ
test ระบบ test ระบบ test ระบบ test ระบบ
ป้าไปเลื่อนรถนะจ๊ะ
จ้า เดี๋ยวป๊าไปเลื่อนรถก่อนเพราะว่า
นี่โต๊ะ เออดูดิ
จะได้นี่ส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปฝากบ้านยาย
อันนี้วางนี่ถาวรดีไหม ทำงานเลย
ใช่เหรอ ได้เหรอ อย่าเลย ย้ายมาแล้ว อยากกระโดดอะไรกระโดดกันเลย ส่วนนี้คือ station รถไม่เอาไม่เอาอะไรล่ะ นี่ใครอยากเล่นคันไหนก็เดี๋ยวเล่นได้เลยนะคะ เป็นไงบ้านนี้คือมีทุกอย่าง ย้ายกรงหมาไปซ่อนย้ายกรงหมาไปซ่อนก่อน
ก็ไม่ได้ซ่อนตรงไหนปะวางแค่นี้ปะ
เด็กจะได้ ย้ายไปตรงนั้นก็ได้นั่นแหละตรงนั้นเลย เด็กๆจะได้มีที่วิ่งเล่นเยอะๆนี่
โซฟาสองตัวนี้แกะออกมาปะ
แก่ๆเพราะว่าเดี๋ยวไปเอาแคร่ข้างบนมาไง
เอามาให้ลูกใส่รองเท้าเถอะ
พี่ดาวให้มิมิใส่รองเท้า
พี่ดาวบอกว่าพยายามแล้ว
มิมิชูจะไปเปิดจะไปเข้ากรงจิโกอีกออกมา นั่นมันของจิโกเขาลูก ไปเอาบอลจิโกดูนะมิมิ
ไล่นี่ไว้ไหนวะเฟอร์นิเจอร์ในกล่อง
พี่ดาวหยิบให้พี่ดาวหยิบให้
บอลหมาลูกไม่ใช่บอลเรา
พี่ดาวหยิบ ดูแล้วรองเท้าก็ไม่ใส่ไปใส่รองเท้าเร็วมิมิชูอยู่ไหนคะ รองเท้าของน้องมิมิอยู่ไหนคะ สกปรกนะ dirty นะรองเท้าอ่ะไม่ใส่รองเท้า dirty นะ ดู สนใจแม่มากเลย มา ไปเอาแคร่จากข้างบนลงมานะคะ มันคือ
เรียกแค่ให้เรียกว่าผ่านเลย
พาเลทมันคือพาเลทไม้ที่เราไว้แบบนั่งเล่นนอกบ้านจริงๆพวกนี้แบบเอาไว้เล่นขายของกับลูกอะตอนสมัยที่เขายังไม่ได้แบบไปโรงเรียนอะไรเงี้ย เราก็เอาแบบเอาหินเอาใบไม้มาเล่น
เราก็ inspire มาจากโรงเรียน
ใช่ เห็นไหมว่าของลูกอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนแบบของดีแค่พาเลทไม้ก็ได้แล้วมา ไปตรงไหนดีอะหน้าบ้านเหรอ
ตรงนั้นปะ ที่ดูไปตอนแรก ใช่ปะ
วางเลย โกโปรดถอยเพราะว่าพรุ่งนี้โกจะไม่ได้อยู่ที่นี่จ้าโกไปบ้านยายจ้า ไป เด็กวัยทอง2 ขวบ อยู่ดีๆก็ร้องไห้อยู่ดีๆก็ร้องไห้อะไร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  มิมิเอาไม้เก็บโอ้อะไรอะอยู่ดีๆก็ร้องไห้ โอ้โอ้โอ้มามาโอ้ ออนแม่ออนแม่ออนแม่ดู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 ออนแม่ดูดู โอ้ยออนแม่โอ้ยร้องทำไมร้องทำไมร้องทำไมไปดูดิไปดูดิป๊าป๊าทำอะไรโอ้โอ้ซบซบ ซบโอ้ มิมิคือแบบวัยทอง2 ขวบอย่างแท้จริงเลยอะดู อะไรของนางก็ไม่รู้ ดีก็ร้องไห้งง พี่ดาช่วยแกะเก้าอี้ตรงนี้หน่อยมันเป็นเก้าอี้แบบ4 อัน ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊าอ่ะลงลงลง อ่ะลงลง แล้วใส่รองเท้าหรือยังมาใส่รองเท้าแล้ว มิมิ where is your shoe shoe มาให้แม่ใส่ให้มาให้มาใส่ให้มา ไม่เอาไม่เอา งั้นก็เข้าไปอยู่ในบ่อบอล
พี่ก็วาง ซื่อๆเลยเหรอลุง
อะไรนะใช่ โอ้จะขี่จักรยานเอาตามสบายถอยหลังออกมาก่อน โอเค เอา <laughs> ไม่ได้ร้องไห้อีก อ่ะ มีใส่รองเท้าก่อนไม่งั้นจะออกไปได้ยังไง เดี๋ยวขย่งเอา โอ้ยลูก บังเอิญมันเหลือสีนี้ อ่ะ วางเลย วางเลย เล่นขายของ <laughs> มีสิดาว
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมาอีก
นี่ให้ถ่ายรูปเพื่อนก่อน นี่ ดูเพื่อน เข้าไม่ได้หรอ
ล็อก ล็อก
เอา เข้าไงอ่ะ จะไปถ่ายรูปข้างในซะหน่อย
งั้นฝากพี่ดาวอยู่กับลูกนะ
เอาแล้วไปเลย พี่ดาวไปอยู่กับมิมี่หน่อยค่ะ เอาหมาเอาจากเฟรมก่อนเดี๋ยวเพื่อนตกใจอุ้ยมีหมาด้วย no no หมาจะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ จบ พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าเพื่อนมาแล้วจะสนประมาณไหน เด็กก็คือวัยประมาณเนี้ยมิมิเนาะแล้วก็ส่วนมากเพื่อนก็จะแบบสอง
เสาต้น
ต้นๆอ่ะสองต้นสองกลางอะไรเงี้ยก็จะแบบมิมิ 1.8 อะไรเงี้ยก็จะวัยประมาณนี้กันทั้งหมดนะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงคะ นี่ ตัดภาพมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเป็นวันที่เพื่อนมาบ้านนี่ไปรับมิมิมาจากโรงเรียนแล้วนะ แล้วปกติต้องหลับบนคาร์ซีทนะ แต่ว่าพอมาเป็นกลับบ้านนะก็ตื่นเต้นนะก็ไม่หลับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเอาหมาไปส่งบ้านยาย โกกีเตรียมขึ้นรถนะจ๊ะ ก็ต้องเอาหมาไปฝากก่อนเพราะว่าเด็กมา เดี๋ยวแบบอันตรายอะไรอย่างงี้ ก็เลยเอาไปฝากดีกว่า แล้วดูแม่หัวเหนียวมาก แม่จะขึ้นไปอาบน้ำสระผมแล้ว นี่ เอายายเด็กเดี๋ยวส่งยายเด็กนอนก่อน เดี๋ยวเพื่อนมาวัน 4 โมงเย็นตอนนี้ก็ เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะ <laughs> ไม่ยอมนอนค่ะ ให้โดดให้เหนื่อย แล้วใส่ชุดซ้อนนะชุดอะไรอ่ะ คือจริงๆอ่ะชุดข้างในอ่ะมันคือชุดที่ใส่ปกตินี่แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ไปซื้อชุดช้างมาแล้วนางเห็นก็แบบจะใส่ก็เลยจัดไป ใส่ชุดซ้อนอยู่นะ เดี๋ยว ไปส่งมิมิเข้านอนก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันตอนบ่าย เอ้ยตอนเย็น ดูเอา โอ้เดี๋ยวค่อยจำเดี๋ยวค่อยจำเราไปเอเอก่อนลูก โมโหอะทำไงอะ จะเอาอะไรจำเอก่อนนะแล้วเดี๋ยวตื่นมาจำเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนมาจำด้วยเดี๋ยวเพื่อนมาจำด้วย โอ้ยสงสารจังเลย เออเดี๋ยวเพื่อนมาจำด้วยเดี๋ยวเพื่อนมาจำด้วยค่ะ ไปเอก่อนนะเอก่อนนะ โอเคไปหายายไปขึ้นรถหายาย ป๊าป๊าพร้อมยัง Are you ready?
Yes.
ไป ไปโกกี อ้าวนี่มันมีนี่หว่านึกว่าหมา
เอารองเท้านี่ไปแจกบ้านยายด้วย
ยังได้นมก่อน ไอ้กอมันอยากนั่งไหนก็ให้มันนั่งไปเถอะ
นั่งนี่นั่งนี่โหนั่งนี่ ตบหน้าขอ ข้างหลังมีแฟนน้องโหนั่งหน้า
นี่แล้ว นี่
วิ่งไปแล้ว
เด็กคนนี้ก็ใส่ แล้วจิกี่อ่ะ
กี่นั่งกับป๊า
ไป เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจิกี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคืนนี้ไปรับไปเล่นกับยายก่อนไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอามา
โอ้มีเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไป ตื่นแล้วจ้า หลังจากหลับไป2 ชั่วโมง เพื่อนก็กำลังจะมาแล้วนะคะ เล่นละเล่นเล่นเดี๋ยวเพื่อนมามีต้องดีใจแน่เลยอ่ะมีเพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะเว้ย เล่นอยู่คนเดียว เดี๋ยวเพื่อนก็ทยอยกันมาแล้วนะคะสักพักสักพักนี่เล่นไม่สนแล้วเล่นไม่สน เอาอะไร พี่เดียวแกะให้ก็ได้ พี่เดียวเดี๋ยวฝากเอานม น้ำลงมาละ
เก็บไม้ด้วยอาหยิบเองเหรอ เดี๋ยวพี่ดาวไปเอาที่พี่เขากันนะที่มันหล่น น้องถือไว้ก่อน
พี่ดาวไปเอาอะไรนะ
เอาไปให้เขา
ป๊าปิดให้
จ้ะ รู้งานว่าต้องออกไปรับ เฮ้ยล่ามา ออล่ามาหาแล้วเพื่อนมากันเต็มเลย หลังจากเพื่อนกลับนะจ๊ะ ยาย ก็มาส่งหมา
บัมบุมบัมบุม
เครียดยายบอกหมาเครียด
บัมบัมบัม
ไปเลย
นึกว่าโดนทิ้ง
เอาไปแล้วตบใส่รถด้วยหมา
ใครตด
หมาดิหมาตบ
เครียดเหรอ
โอ้ย
เครียดเหรอ
มาแล
โอ้ยห้มาตบ
ว
มาแล้วแล้วลงมา
มาแล้วเหรอเมียมันออกจาก
เอาลงไม่เป็นอีก
โอ๊ยนึกว่าโดนทิ้ง
มาแล
เอาเรียกมาหน่อยดิ
้ว
ก็
โอ้ยโอ้ยตาย
มาแล้ว
มึง
มาแล
อะไรอะไรลูก
มาแล้ว
้ว
อะไรนะ